เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับอ่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กบใช่ไหม
กบครับ
บัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่ละต้นรับริมต้นรักริมรั้วเริ่มเมื่อไหร่
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะก็จะออนเป็นวันแรกแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ครับ
วันแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะก่อนจะคุยกันมีแขกรับเชิญในห้องส่งวันนี้แต่งตัวน่ารักมาต้อนรับทั้งสองคนเลยนะฮะ
อืมสัญลักษณ์แบบนี้มหาวิทยาลัยมหิดลแน่นอนนะคะใช่สาขาวิชาภาษาไทย
นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมฮะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
โชคดีมากเลย หล่อไหม เสียงไม่เข้มแข็งเสียงไม่เข้มแข็ง
จ้า จ้า
สวยไหม
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
ให้โอกาสอีกทีหล่อไหม
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่เอาอะไรมาคะ
ครับผมเอาเสื้อมาฝากแฟนๆรายการครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับผมแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเตรียมมาให้พี่ๆหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
น
เหมือนกัน
เสื้อต้นรักริมรั้วเหรอ
ะ
ก็เอาของแฟนๆก็
ใช่ค่ะ
ไหนมามีสองสีเดี๋ยว
เอาของพี่เอาไปเลยก็ได้ครับผม
มี
พี่ดูสิ
อ๋อ
สีขาวกับสีดำ
สีขาวซิ
สีดำนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะผมตอนแรกคิดว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นละครเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เฮ้ยน่ารักนะ
คือชนบทชาวสวน
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อมันเนี่ยนะฮะต้นรักริมรั้วใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยดูสิฮะ ปรากฏว่าพอจะมาดูรายละเอียดเดี๋ยววันนี้ต้องคุยกันอ่ะฝากพี่วางก่อน
ค่ะ
ครับ
มา
เดี๋ยววันนี้ต้องคุยกันปรากฏว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ มันคือ
พล็อตเป็นยังไง
พล็อตเป็นเอ่อเราเนี่ย บ้านติดกัน โตมาด้วยกัน
ใช่ แล้วก็มี
พ่อแม่ทะเลาะกัน
อ่า
เราก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
นั่นแหละครับ ครับผม แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ เอ่อเริ่ม
ต้อง ต้องแต่งงานกันสามรอบใช่ไหมคะ
เออเล่าดิเออ
ก็ <laughs> แต่งงานรอบแรกคือโดนบังคับให้แต่งงานนะคะ
อ่า
แล้วก็หย่ากันไป แล้วก็รอบสองก็คือบัวเนี่ย character เป็นคนที่บ้างานมากๆ
อืม
ก็เลยแบบว่าขอให้กบเนี่ยแต่งงานด้วยหน่อยจะได้เลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับเห็นแก่ตัวมาก
เอ้ยคือ
ใช่
คือ
เป็นคนที่สร้างเรื่องทุกอย่าง
ครั้งแรกถูกบังคับให้แต่งงาน
ค่ะ
ใช่
เอ๊ะเราจะบอกหมดดีไหมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ครั้งที่สองคือถ้าเกิดแต่งงานจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
ถูกครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปขอเขาแต่งงาน
ค่ะ
ใช่
และครั้งที่สาม
ครั้งที่สามก็ ให้รอลุ้นกันเอาเองแล้วกันค่ะ ยังไม่บอกค่ะ
นั่นไง ไม่กล้าบอกแล้ว
เขาก็รู้กันหมดแล้วล่ะ อืม แต่งงานทำไมล่ะ
ในเรื่องนี้แต่งสี่ครั้งอ่ะ
สี่ครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ชุดเจ้าสาวเยอะ
สี่หรือ
เอ
มาก
สาม
อ
ก็ที่จะแต่งงานกับอ่าตินด้วยค่ะ อ่านบทว่า
โอ้
คือคู่นี้เขาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเจอกัน
แล้วในเรื่อง
ค่ะ
ไม่ได้
ก็คล้ายๆประมาณนี้
ใช่
ในเรื่องก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แกล้งตลอด ไม่ได้เข้าข้างคิมเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยแกล้งน้องตลอด
ค่ะ
เป็นต้นว่าพี่ทักคำแรกเลย
ใช่ไหมคะ
พี่เป็นพยานได้
ใครบอกว่าครีมคิม ท้วมอะไรอย่างเงี้ย อวบอะไรอย่างเงี้ย คิมผอมตัวจริงอ่ะน้องไปดู
พร้อมไม่ได้ไม่
อ่ะเทียบอาจจะยืนเทียบยืนเทียบกันเลย
ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่
ผอม
ยืนเทียบกันเลย
เทียบกับพี่ไม่ได้
ผอมจนเป็น
ยืนเทียบกันเลยนางเอกเขาต้องแบบนี้
บ้าพระเอกเขาก็ไม่แบบนี้เหอะ
ตัวเกือบเท่าพระเอกแล้วอะ
นี่อะไรพี่หมากคางสอง้ชั้น
โอ
ผอมจนเป็นห่วง
ขนาดนี้
เอ๊ะทำไมสู้ไปขนาดนี้
ค่ะ
อืม
อีตานี่ตะโกนเลยฮะ Mark prin ตะโกนเลยคิมผอม
ผอมเหมือนเนี่ยผอมเหรอ ผอมแล้วแต่เขาผอมแล้วครับผอมแล้ว
ผอม ผอมลงนิดนึงค่ะ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บผอมเลย
แล้วนี่เป็นยังไงฮะ
คางสอนพี่บุ๋มมันจะชอบบอกว่าพี่หมากเนี่ยเอ่อคือเป็นพระเอกตูดระเบิด แล้วก็
แปลว่าอะไร
เป็นคนที่แบบว่าคางเนี่ยติดติดกับคอค่ะ
เอาทีละข้อจดไว้หนึ่งตุดระเบิดสองค้างติดกับคอ
ใช่ค่ะ คือเวลาในฉากนี้ก็คือต้องหามุมเสยอะค่ะเพราะไม่อย่างนั้นจะเหนียงออก
อืม เดี๋ยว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 ไปดูในละครไปดูในละครเลยบางฉากคิมแขนใหญ่กว่าผมอีกอะ
โอ๊ยว่าแล้ว
เอาดิ เอาดิ
นี่ไง
จริงๆ
นี่เอาทีละข้อตูดระเบิดคือหันตูดมา
น้องหมากหันหลัง
โอ้โห
อ่าโชว์นิดนึง
คิมหันตูดมาดิ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็ธรรมดานะ ไม่คือในละครเรื่องนี้พระเอกมันต้องซิกแพค
ธรรมดา
ใช่ค่ะ ก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่พระเอกเนี่ยต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะ kitesurf ใช่ไหมคะ
เล่นวอลเลย์บอลชายหาด
อ่าด้วยค่ะ แล้วก็ต้องถอดเสื้อ
ใช่ไหม อ่า
เออ แล้วปรากฏว่า
แล้วเขาอะสัญญาไว้กับพี่บุ๋มว่า
พี่บุ๋มนี่คือผู้กำกับบุ๋มรัญญาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่บุ๋มรัญญาเขาขอหนึ่งเดือน
อืม อ่า
บอกล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะคะ พี่ขอซิกแพคพี่หมากได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดซิกแพคมาให้
แล้วปรากฏว่า
ผมเป็นตัวละครนะครับผมเป็นตัวละครไอ้กบในเรื่องไม่มีไปฟิตเนสมีปะ
อะไรนะ
คือกำลังบอกว่าตัวละครกบในเรื่องไม่เคยไปเข้าฟิตเนสเลย
กบ ตัวละครมันต้องเป็นแบบนี้ครับ ไม่มี
แล้วมันจะซิกแพคได้ยังไง
ทำงาน
มันจะมาจากไหน
เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปกลับมา
มันจะมีซิกแพคได้ไง
ใหญ่กว่าเดิม
ตามบทบาท
ก็จะต้อง
ใหญ่กว่าเดิมนี่ซิกแพคหรือตูด
นี่อันนี้เป็นตัวอย่างคือแล้วยังไงบ้างอ่ะเราพูดถึงเขาบ้าง
นั่นแหละฮะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นมันไม่ดีแหมในเรื่องบาง
ครับ
ใช่น้องเป็นผู้หญิงเออ
ตอนแขนใหญ่กว่าผม มีอะไรอีกมากกว่านี้มาก
เขาบอกบางตัวเล็กอืม
บอกตัวตัวเล็กแล้ว
ใช่
ก็อย่างที่เห็นนะครับลองไปยืนใกล้ ไปยืนใกล้เออ
ตายแล้ว
เหมือนยักษ์กับยังอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ใช่พี่
เนี่ยเนี่ย
ไปไปไป
ตัวเล็กวัดไม่ได้เออ
แซวกันตลอดเวลาแซวกันตลอดเวลา แซวกันตลอดเวลาตกลงเราเล่นเป็นอ่ากบที่ดูเขาเรียกอะไรทมนทมน
ฮะ ใช่ครับ
กวนกวนนางเอก
ใช่
นางเอกนี่เป็นคนบ้างาน
ใช่
ค่ะ
นะฮะจริงจังกับงานถึงขนาดที่จะเดิมพันว่าฉันจะแต่งงานเพื่อจะให้หน้าที่การงานดีขึ้นก็ยอม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบทจากเรื่องนี้ดูแล้วนางเอกมีสาระมาก
ใช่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 
แต่พระเอก
ทำอะไร แต่ว่าในเรื่องเนี้ยทุกคนจะต้องสงสารพระเอก
เออ
นั่นไง
ค่ะ
เพราะว่าเขารักจริงไง
เพราะว่า
อ๋อ
เออ
เนทเขาจะเป็นคนที่สร้างเรื่องทุกอย่างอะค่ะแล้วก็พยายามที่จะไขว่คว้าอะไรที่มันแบบเกินตัวสูงเกินไปตาม
ตามผู้ชายอย่างเดียวอ่ะ จริงครับ
ทั้งเรื่องเลยค่ะ
คือจะเอาผู้ชายมาเป็นนั่งร้านว่างั้นเถอะ
แปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าเป็นที่ปีนป่ายขึ้นไปสู่เป้าหมายของเรา
อ๋อค่ะประมาณนั้นแต่ก็ไว้ใจเขาเพราะเราเคยแต่งงานกันมาแล้วแล้ว
อืม อืม
อ่า
ก็ อาจจะเป็นพรหมลิขิตอะไรประมาณนี้ค่ะเลยทำให้ต้องแต่งงานอีกรอบ
อื ม
ไอ้ยา
นึง
ไอ้คู่นี้เคยเล่นด้วยกันมาก่อนนานแล้วนะใช่ไหม
พูดดี ใช่ครับ
สมัย
ก็
สามสามเรื่องแล้วมั้ง
อะไรนะของแอนใช่ไหม
ใช่ของพี่แอนก็คือปัญญาชนก้นครัว
ค่ะ
อ่า
ครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือสามหนุ่มเรือทองก็ได้คู่กัน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มาเรื่องนี้เรื่องล่าสุด
อืม
ก็อยากจะให้ดูนะครับว่า character เรื่องนี้เนี่ยผมเปลี่ยนไปขนาดไหนอยากให้ลองดู
เปลี่ยน character เลยเหรอ
เปลี่ยนไปเลยครับถามคิมนี่ครับ
ใช่ค่ะ
คือเดิมปกติมันจะเป็น character ยังไงส่วนใหญ่
ปกติจะ
อาจจะให้กำจัดกัน
ปกติจะเป็นการแสดงค่ะแต่เรื่องนี้จะไม่ใช่การแสดงเพราะว่าเป็นคนที่กวนประสาทแล้วก็ ปากจัดมากในเรื่องนี้เหมือนตัวจริงมากค่ะ
เป็นตัวจริง
เล่นเป็นตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อขอดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่
ฮะ
ตรงนี้สักนิดหนึ่ง
า อ่า
บท
ยังไงฮะ
กวนๆปากจัดของเรา หยิบมาสักช็อตหนึ่งสั้นๆดูสักนิดหนึ่ง
โอ้ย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 
โอ้โหระดับนักแสดงระดับนี้
เอาเอาเอาดีก็แล้วกัน
อันไหนอันไหน
ฉาก
อันไหนอันไหน
แหวนอะที่ใส่สวมแหวนอะ
อ๋อแหวนมันมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่มันมีแหวนแล้วก็
อ่า เออแล้วก็
เราต้อง
กำลังจะต้องแต่งงานเป็น
เป็นแหวนวง เดิม
เออ
love scene เลยค่ะ
ใช่
เออวงเดิมที่เคยแต่งนั่นแหละ
วงเดิมที่เคยแต่งมา
แล้ว
มันยัดไม่เข้า
เออ
มันยัดไม่เข้าก็บอกว่าเออนี่บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ ไขมันมันทะลักจากก้นขึ้นมาที่นิ้วแล้วเนี่ยมันบวมมาถึงนิ้วแล้วเนี่ย
ใช่แล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นการเล่า
อะไร
ฮะ
แสดงสิ ไอ้ตะกี้มันคือการเล่า
เออ เอา
คนในห้องส่งเขารอดูมากมายว่านักแสดงเจ้าบทบาทเอาลองดูนี่คือการแสดง
แสดงอะไรอ่ะ
action ครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
มีทุเรียนด้วย
หมากหน้าแดง จะอายอะไรอ้าวเชิญฮะลองดู
เอาอะไรอ่ะ คุณสรยุทธ์ครับ ผมไม่เตรียมตัวมาครับ
เขินเหรอ
เกินครับ
ไม่เคยเห็นอิตาหมากเป็นอย่างนี้ทีเดียว ถ้าอย่างนั้นต้องให้มืออาชีพอย่างคิมดีกว่า
ค่ะ
เอาบทที่เขาอยู่เฉยๆ แล้วเราเป็นฝ่ายแสดงให้ดู
เอาดิยากเลยดิ
เออจัดการเลยน้องคิม
นั่นเลยนั่นเลย ตบใช่ไหม
ตบได้ไหมคะ
ใครตะโกนมาว่าตบ
ตบเลยครับ
ในเรื่องมีตบเหรอ
ในเรื่องไม่มีตบค่ะ
มีแต่จูบครับ
ไม่มี
เออเหรอ
อืมไหนลองดูซิสักนิดหนึ่ง คิดนานฮะ
อ่าไงดีอะ
อืม
ผมว่านะรอดูในละครเนี่ยพรุ่งนี้สองทุ่มยี่สิบ
ไม่ได้ไม่ได้มาที่นี่ต้องมี
พี่หมาง่ายกว่าคิมิกเพราะว่าเขาอะไม่ค่อยอยู่เฉยๆค่ะในเรื่องคือเราอะจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆแล้วก็โดนแกล้งตลอดเวลาแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะจะเป็นคนที่เริ่มเรื่องก่อน
อืม ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องให้พี่หมากเล่น
เออ
ค่ะ
อย่ามาโยนขี้ซิ
นี่ดุเหลือเกินนี่ตะหมากจริงๆถึง
คืออยู่กันเฉยๆก็เหมือนแสดงกันอยู่เนี่ย
ถึง เออจริงๆไม่ต้องละ
ค่ะ
ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคือ
ใช่
ใช่อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือ
ก็เหมือนในเรื่องนี่แหละ
character ของไอ้กบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อืม
บัวในเรื่อง
จริงๆแล้วเราไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงๆคือยิ่งกว่านี้
คือหลังเวทีเราคุยกันดี
เหรอ
<laughs> อันนี้เป็นการแสดงค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะละครช่องสามผมย้ำท่านผู้ชมนะฮะว่าเร็วมาก
ใช่แป๊บเดียวจบ
คือ
ใช่แป๊บ
แล้ว
แป๊บเดียวจบเลยนะฮะ
เดียวจบ
ใช่ค่ะ
ถ่ายกันเกือบปี
ถ่ายกันเกือบปี
ครับ
เหน็ดเหนื่อยกันแสนสาหัส
ครับออกเดือนเดียว
ดูเหมือนพูดเหมือนเจ็บใจเลย
ครับ
ฮะ
ครับผมผมเต็มที่มากครับเต็มที่
เออ เต็มที่มากเลยเรื่องนี้
หยาดเหงื่อใช่
จุดเด่นของละครเรื่องนี้คืออะไรให้คำจำกัดความเอามาก่อน
ผมว่ามันเป็นเอ่อจริงๆแล้วละครเนี่ยมันคือแนว comedy romantic comedy นะครับ
สนุกสนาน
สนุกสนานใช่ก็ทำให้
อืม
คนดูเนี่ยดูไปแล้วก็ได้ยิ้มไปกับละครผมเชื่อว่า
อืม
ใครไม่ยิ้มอ่ะเอา เอาอะไรดี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ไม่เอาดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนต้องยิ้มอ่ะดูแล้วมีความสุขนะ
อื
ครับผม
ม
ค่ะ
ละครที่ดูแล้วยิ้มแน่นอน
ครับ
อันนี้คำจำกัดความของพ่อกบ
ครับ
หรือว่า Mark prin เนี่ยนะอ้าวคิมบ้าง
<coughs> ค่ะก็เป็นละครที่สนุกสนานนะคะดูแล้วไม่เครียดดูสบายๆค่ะมีครบรสหมดเลยนะคะมีทั้ง comedy ช่วงแรกๆจะ comedy หน่อยเนาะแล้วก็จะเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารักค่ะแล้วก็เอ่อมีดราม่าด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ถือว่าครบรสแล้วก็เอ่อ
ใช่
คือว่ายังไงอะคะ
อะไร
คือมันมันบอกได้ค่ะกับเรื่องนี้ว่าอย่าไปมองความรักที่ไหนไกลคือจริงๆความรักมันอยู่แค่ข้างๆเหมือนต้นรักริมรั้วก็ได้
นั่นแน่
ค่ะ
คิมเบอร์รี่ทำไมคมอย่างเงี้ย
พูดดีอ่ะ เออพูดดีว่ะ
ค่ะหนู
ไม่เหมือนบางคน สรุปแค่บอกดูแล้วยิ้ม
ก็ครับ
ล้อเล่น
เขาไม่ได้นอนค่ะ
ฮะเอาเริ่มจะไปลึกแล้วเริ่มจะไปลึก เนี่ยดูเล่นกันซนอย่างนี้นะท่านผู้ชมฮะ อ่าทั้งหมดนี้ก็โปรดติดตามนะคุณเอกราช
อะไร
เป็นไงคู่นี้น่ารักไหม
โอ้ยน่ารัก คือตั้งแต่มันเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
เออ
กวนกันมาตลอดทางอ่ะ
คือโทษนะฮะอย่างกับทโมนนะฮะ
ได้
ใช่
ตอนแรกถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้เอามาเข้าช่วงเรื่องเราเช้านี้เด็ด
เออ
กองแกงกองแกงกันแกล้งกันตลอดเวลาตั้งแต่วันศุกร์พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จริงจังละ
ค่ะ
จริงจังฝากแฟนละครอ่ะเชิญฮะ
<coughs> ค่ะก็ฝากละครเรื่องต้นรักริมรั้วด้วยนะคะก็อยากจะให้ดูกันแบบว่า ทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นละครที่
ทุกวันได้ไงศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
โดอีกแล้ว โดน้อย
<laughs> ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่าเอ่อจะจบเร็วมากแล้วก็ฝากด้วยนะคะทีมงานทุกๆคนก็ตั้งใจทำงานกันมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เป็นละครที่สนุกค่ะทำให้คุณหัวเราะแน่นอนค่ะ
นะ
อ่ามา
อืม
ยิ้มได้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากสนุกสนานนะฮะและนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการ